มัดรวมมาให้แล้วรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับสายครอบครัวในงาน Motor Show เริ่มกันที่รถที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้ครั้งแรกกับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ที่วิ่งได้สูงสุด เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาในรูปแบบหรูหราและเหมาะกับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ ราคาค่าตัวประมาณ สามถึงสามจุดห้า ล้าน ต่อกันที่ บี วาย ดี Denza ดี ไนน์ ที่ลักษณะรูปแบบคล้าย Alphard มาพร้อมกับเบาะ First Class ที่หรูหรามาก วิ่งได้ไกล หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ เป็นรถที่ฟังก์ชันครบ มีหน้าจอด้านหน้าและด้านหลังอีก สอง จอ แถมเขายังมีตู้เย็นจิ๋วให้ด้วยบอกเลยสะดวกสบายสุดๆ มาต่อกันที่ Kia อี วี เก้า เอส ยู วี ขนาดใหญ่นั่งได้ หก ที่นั่ง มาพร้อมกับราคา สามจุดแปดเก้า ล้าน วิ่งได้สูงสุด หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ภายในตกแต่งได้หรูหราสมราคามากๆ มีกล้องให้และยังมีหลังคากระจกให้ด้วยนะ หรือจะเป็น เอ็ม จี Maxus ไนน์ รถรุ่นที่หรูที่สุดของ เอ็ม จี เป็นรถตู้ เจ็ด ที่นั่งที่สามารถปรับนอนได้ ภายในคือกว้างมากๆ คันนี้สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลต่อการชาร์จ บอกเลยว่าสวยหรูมาก จองรถสำหรับครอบครัวเราก็ต้องอย่าลืมซื้อประกันรถยนต์ด้วย เดี๋ยวนี้ใน bolttech มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์มากไม่เสียเวลาเลย ยิ่งตอนนี้กรอกโค้ด buy ออนไลน์ลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จะพาครอบครัวไปที่ไหนก็ปลอดภัยเพราะมีประกันคุ้มครองแล้ว ในงานเขายังมีรถอีกมากมายให้เลือกใครที่สนใจอย่าลืมตามมากันนะ